เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยกลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยและในตอนนี้คุณก็อยู่กับการรีวิวหนึ่งในตัวละครที่ได้รับการ EZA ในช่วงของ Worldwide Celebration กันนั่นเองนะฮะในช่วง part สองซะด้วยนะต้องย้ำกันสักนิดนึงว่าตอนนี้เราเดินทางมาถึง part สองแล้วนะกับตัวละคร Metal Cooler หรือ Metal Cooler นั่นเองฮะก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่หลายๆคนน่าจะคาดเดากันแล้วล่ะว่าต้องเป็นไอ้หมอนี่แน่ๆเลยในช่วง part สองที่ต้องได้ EZA นะเพราะ part หนึ่งเนี่ยมันต้องเป็นคูลเลอร์ร่าง Final Form part สองมันก็ต้องข้าม movie มาเป็นภาคเล็กเพราะฉะนั้นคุณเดาถูกแล้วนั่นเองนะสำหรับใครที่เดาผิดก็ไม่ต้องเสียใจนะเพราะเดาผิดได้ไม่เป็นไรอยู่แล้วมันมันไม่ได้มีอะไรที่จะมาแบบว่าเฮ้ยเดาผิดแล้วต้องเดาดูดิไม่มีนะฮะคุณสามารถคาดเดาได้เสมอนั่นเองนะคาดเดาการสนุกสนานกันไปให้เต็มที่กันไปเลยนั่นเองนะฮะก็สำหรับ Metal Cooler นะก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวละครตัวร้ายที่ได้รับการ EZA ได้ดีมากๆเลยถือว่ายกระดับจากตัวขี้กากนะฮะกลายเป็นตัวหนึ่งในตัวละครที่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สามารถหยิบมาเล่นได้ในทีมต่างๆ มากมายเลยนั่นเองก็ถือว่า EZA มาได้โคตรดีเลยนั่นเองนะครับผมถือว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบมากกว่าโกเม็กซ์อีกนะเพราะว่าเล่นง่ายใช้ง่ายลูกทีมดีอะไรต่างๆ ก็ครอบคลุมไปมากกว่าโกเม็กแล้วนั่นเองในแง่ความสามารถต่างๆเนาะอ่ะอวยกับ Metal Cooler กันขนาดนี้แล้วเราไปดูความสามารถกันเลยกันแล้วกันเราเรียกคูเล็กแล้วกันเนาะเพราะหลายคนน่าจะติดเรียกว่าคูเล็กซะมากกว่าเนาะอ่ะเริ่มที่ lead skill นะครับก็ครอบครัวแย้คีบวกสี่ Attack Defense หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะก็เรียกได้ว่า All Stat หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ให้คีสี่ดีมากๆเลย แถมแคทยังเป็นครอบครัวแย้ซึ่งถ้าใครเกลือไอ้เจ้าคูใหม่ก็สามารถหยิบหมอนี่ไปเป็น lead ได้เลยเพราะว่าครอบครัวแย้ส่วนใหญ่ตอนนี้เรียกได้ว่าอัปเกรดให้แข็งแกร่งโคตรๆแล้วมันจะเป็นคูลเลอร์ Worldwide ตัวใหม่ฟรีดข้าม Worldwide ปีก่อนหรือฟรีด แอล อาร์ ที่กำลังจะมาในเซิร์ฟ global ที่จะมาถึงนั่นเองนะก็ถือว่า lead นั้นดีมากๆแล้วเพราะเดิมทีมันก็นำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอยู่แล้วทีนี้ก็เป็นคีบวกสี่ส่งผลให้ยิงไม้ตายง่ายด้วยนั่นเองครับเพราะหนึ่งก็คือตัวมันไม่ได้มีลิงก์คีที่ดีอะไรมากมายในทีม การมีคีสี่เนี่ยทำให้มันยิงไม้ตายง่ายและเพื่อนในทีมก็ยิงท่าใหญ่อะไรต่างๆ ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะถือว่า lead อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ส่วนใน lead รองนะก็เป็นตัวร้ายสีฟ้าคีบวกสาม all stat ร้อยยี่สิบนะก็อาจสงสัยว่าเอ้ยทำไมมันถึงได้เป็น lead สีล่ะทำไมมันไม่เป็น lead cat ล่ะก็ด้วยความที่ว่าตัวละครเป็นตัวละครยุคสมัยก่อนนะทำให้ lead รองก็เลยเป็น lead สีนั่นเองนะก็ถ้าพูดในแง่ก็สามารถเอาไปเล่นใน วี ดี ยู ซี หรือ เอส บี อาร์ ได้นั่นเองนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ธรรมดานะแต่ในแง่ของ lead บ้านแย้ถือว่าดีที่สุดในขณะนี้เลยนั่นเองนะถ้าไม่นับคูลเลอร์ตัวใหม่นะ <laughs> เราเกลือดราม่าทำไมเนาะอ่ะต่อกันที่ไม้ตายนะฮะก็ Raise Attack หนึ่ง turn แล้วก็ทำ damage ระดับ Immense มี Lower Attack Defense ให้นะก็อัปเกรดมาได้ดีนิดนึงนะที่ว่ามี Raise Attack เพิ่มมาให้มันก็จะตีแรงขึ้นแต่น่าเสียดายนิดนึงที่ว่ามันดันไม่เพิ่มแบบ Defense ซะหน่อยนะทำให้ Defense มันก็จะทรงตัวตลอดหลังจากที่ passive ทำงานครบนั่นเองนะถือว่าในแง่ของไม้ตายอัปเกรดมาได้น่าเสียดายนิดนึงนะแต่ก็ดีขึ้นมาอีกนิดนึงเช่นกันนั่นเองนะก็ไม่ได้ดีเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนั่นเอง ต่อกันที่ passive skill นะฮะยาวกันเป็นหลักกิโลกันเลยทีเดียวนะ นี่มันข้อความ passive skill หรือว่าเรียงความปะเนี่ยอ่ะลุยกันเลยนะฮะก็มีคีบวกสองแล้วก็ attack defense ตั้งต้นให้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลย แล้วก็มี attack defense เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่โดนโจมตีสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆคือโดนตีแค่ ห้า ครั้งตรงนี้ก็ทำงานครบแล้วนั่นเอง มีคีบวกหนึ่งและอัตรา critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้ถ้าเจอกับศัตรูที่เป็นตัวดี แล้วก็จะมีคีบวกหนึ่งให้ แล้วก็อัตรา critical ให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หากเจอกับศัตรูที่เป็นเพียวไซย่าหรือไซแท้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ถ้าหากหมอนี่โดนโจมตีก็จะรีเลือดขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์หลังจากจบ turn นั่นเองนะก็ถือว่าความสามารถเนี่ยมันยาวเป็นเรียงความกันสุดๆไปเลย ก็มาสรุปกันเลยแล้วกันนะว่าถือว่าดีมากๆเลย มีคีตั้งต้นให้ สองทำให้มันยิงไม้ตายได้ง่ายนั่นเอง เพราะอย่างที่ผมบอกไปว่าไอ้คูเล็กตัวนี้ไม่ได้มี link skill ที่เพิ่มคีได้ดีอะไรขนาดนั้น ต่อให้มันไปยิงกับคูลเลอร์เนี่ยมันก็ไม่ได้ดีหรือว่าวังอะไรขนาดนั้น ส่งผลให้การมีคีติดตัวมาทำให้มันยิงไม้ตายง่ายนั่นเองนะ แล้วก็มีตั้งต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถือว่าดีมากๆเลย เพราะว่าเอ่อมันก็จะมีตั้งต้นที่ดีมากๆ ก็เปิดมาก็มี defense หลัก สองแสน ได้เลยอะไร blah blah ต่างๆ ก็ดีโคตรๆเลยนั่นเองฮะ และยิ่งโดนโจมตีหมอนี่ก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปด้วยนั่นเองนะก็จะตีแรงขึ้นแล้วก็อึดมากขึ้นนะ ก็อย่างที่บอกว่ามันดีโคตรๆเลยก็เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่มันจะ EZA เนี่ยมันโดนโจมตีใช่ไหมมันก็จะเพิ่มแต่ Attack ซึ่งก็ไม่ได้เพิ่มอะไรเยอะแยะมากมาย ตอนนี้ EZA แล้วก็เพิ่ม Defense เข้าไปอีก แถมโดนตีไวมากๆเลยนั่นเอง เพียงแค่โดนตี ห้า ครั้งไอ้หมอนี่ก็จะเก่งแบบก้าวกระโดดจากการเปิด turn แรกเลยนั่นเอง ต่อมาก็มีคีบวกหนึ่งแล้วก็อัตรา cri ให้จากการเจอตัวดีกับเจอชาวไซย่าใช่ไหมเพียวไซย่าก็บอกได้ว่าด้วยความที่ว่าถ้าเราไปลงหลาน Legend เนี่ยเราก็จะได้เห็นแน่นอนว่าเอ้ยเจอเพียวไซย่านั้นเจ๋งเพียงใดเจอตัวดีนั้นเจ๋งเพียงใด แต่ด้วยความที่ว่าปัจจุบันเนี่ยด่านยากที่สุดของเกมอย่าง Red Zone หรือ Cell Max เนี่ยเราไม่ได้เจอศัตรูเป็นตัวดี เพราะฉะนั้นเราจะตัดตรงนี้ออกไปเลยส่งผลให้ว่า passive ตรงนี้น่าเสียดายนิดนึงนะด้วยความที่ว่าด่านยากในปัจจุบันมันเจอตัวร้ายซะมากกว่า แต่ถ้าเราไปเจอในพวก เอส บี อาร์ หรืออะไรต่างๆที่บังคับให้เจอตัวดีเนี่ยหมอนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แข็งแกร่งโคตรๆเลย นอกจากยิงไม้ตายง่ายยังมีอัตราคีที่สูงส่งเลยนั่นเองนะครับผมแถมการที่หมอนี่โดนตีนั้นแล้วรีเลือดมาเนี่ยก็ดีมากๆเลยแค่โดนตีกระจึงหนึ่ง turn ต่อมาก็รีเลือดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเป็นการรีเลือดที่ดีเลยนั่นเองนะแต่ข้อเสียก็คงจะเป็นว่ามันไม่ได้รีใน turn นะต้องจบ turn นั้นไปก่อนนั่นเอง อ่ะพูดข้อดีกันขนาดนี้แล้วก็ต้องบอกก่อนนะว่าไอ้หมอนี่นั้นก็มีข้อเสียด้วยเช่นกันนะด้วยความที่ว่าเปิดมามี defense ตั้งต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมก็ทำให้เวลาเราไปเล่น Red Zone ที่เราโดนบังคับให้ว่าเราต้องใช้ตัวร้ายห้าสีการหยิบหมอนี่ไปหมอนี่อาจจะมีจุกจิกนิดนึงที่ว่าต้องโดนตีให้ครบห้าทีก่อนซึ่งเราเห็นแล้วว่าใน Red Zone เนี่ยเปิดมาก็ตีแบบบรมมาโคตรแรงแล้วทำให้ดอกแรกที่โดนตีในช่วง หนึ่งถึงสอง ครั้งแรกเนี่ยหมอนี่ยังถือว่าจุกอยู่ในระดับหนึ่งและยิ่งโดนไม้ตายเลยก็ส่งผลให้หมอนี่นั้นเจ็บโคตรๆเลยนั่นเองถ้า passive ยังไม่เต็มนะถือว่าเป็นข้อเสียใหญ่หลวงเลยนั่นเองแล้วก็อย่างที่บอกว่าการเจอตัวดีกับไซแท้เนี่ยก็ในด่านยากๆก็จะไม่ได้ใช้ทำให้ตรงนี้ก็สามารถตัดออกไปได้เลยเช่นกันนะเพราะว่า ใน Red Zone มันไม่เจอไงแต่ Red Zone ยังมีข้อดีนิดนึงนะถ้าคุณไปสู้โบลี่คุณก็ยังได้ไซแท้ไงไซยาแท้ก็ยังได้ใช้อยู่อ่ะเนาะก็ถือว่าโดยรวมแล้วอัปเกรดมาได้ดีมากๆเลยนั่นเองนะจากเดิมที่เป็นตัวขี้กากนั่นเองนะอ่ะต่อกันเรื่องเดินโพนะฮะหมอนี่ผมสามารถบอกได้เลยว่าหมอนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถเดินโพได้สองแบบและผมมีเหตุผลให้ในการเดินโพทั้งสองแบบด้วยนั่นเองนะถ้าคุณจะเล่นเบิ้ลนำหนึ่งก็คือคุณหวังว่าคุณจะเจอตัวดีบ่อยเจอไซยาแท้บ่อยทำให้มันมีอัตราคีที่สูงอยู่แล้วและคุณหวังในการเอาไปเล่น ซี ซี ในการลด lower attack defense ก็ได้ด้วยเช่นกันนะในสายเบิ้ลนำก็จะประมาณนี้แล้วกันว่าเอาไปเล่นแล้วก็เน้นเจอไซแท้อะไรต่างๆประมาณนั้นส่วน ถ้าคุณเล่น cri นำนี่ก็จะแนะนำว่าคุณอาจจะเป็นสายที่ไปลงพวก red zone อะไรต่างๆ แล้วก็ไม่ได้กังวลอยู่แล้วว่าต้องมาเจอตัวดีมาเจอตัวร้ายอะไรต่างๆ ก็สามารถเดิน cri นำให้หมอนี่มี critical นำมาได้ด้วยนั่นเองนะ เพราะอย่าลืมว่าในยุคนี้ critical เป็นอะไรที่สำคัญสุดๆเลยนั่นเองนะสำคัญกว่าตีทะลุสีอีก ส่วนการเดินโพของผมก็เป็นการเฉลี่ยนะ โดยการที่เอาเบิ้ลนำแล้วก็เอา skill off cri มาเสริมนั่นเองนะ สามารถเดินได้ทั้ง สอง แบบเลย ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องมาแบบเบิ้ลนำเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยไปให้สุดทางนะแนะนำว่าเอาแบบเฉลี่ยก็ดีด้วยเหมือนกันนั่นเองนะ แต่ว่าจะมีข้อเสียอย่างเดียวเลยก็คือ ถ้าคุณมึงอัพหลบนะครับย้ำเลยนะครับคุณมึงนะครับขึ้นหยาบแล้วนะว่าอัพหลบนำนี่จะขอด่าสักหนึ่งชุดใหญ่ๆเลยว่า หยุดเดี๋ยวนี้เลยกรุณาอย่าอัพหลบนำนั่นเองนะครับผมว่าไอ้หมอนี่มันต้องโดนตีเว้ยมึงไม่ต้องอัพหลบนำนะเออประมาณนั้นอ่ะส่วน Active Skill นะแน่นอนว่าเป็นตัวละครในยุคสมัยยุคโบราณตอนนั้นมันก็ไม่มี Active Skill นั่นเอง แต่หมอนี่ก็เมื่อเลือดต่ำกว่าครึ่งหนึ่งก็จะกลายเป็น Metal Cooler Core นั่นเองนะ ซึ่งมันเป็น Active แบบว่า เราจะเรียกยังไง อัตโนมัติเลยเราไม่ได้กดเป็นแบบ Active Skill นะก็คือเมื่อเลือดต่ำกว่าครึ่งแล้วเข้า turn มามีไอหมอนี่ มันก็จะกลายเป็น Metal Cooler Core นั่นเองนะ ซึ่งความสามารถก็อัปเกรดมาได้เอ่อเอ่ออืมอ่ะอืมอืมอืมเลยกันเลยทีเดียวนะ ไม้ตายก็ Massively Attack นะ ซึ่งก็บอกก่อนนะว่าอาจจะดูว่า โอ้ว้าวสุดยอดไปเลยอ่ะมันอัปเกรดระดับ Massively เลยอะแต่ต้องบอกก่อนนะครับด้วยความที่ว่า passive มันไม่มี Attack Defense อะไรมาให้เลยทำให้มันยิงไม่แรงนั่นเองนะก็ประมาณ สอง ล้านเท่านั้นเองสำหรับดาวรุ้ง ส่วน Passive Skill มีคีบวกสองมาให้ก็ก็นั่นแหละครับก็ทำให้มันยิงง่ายขึ้นก็ก็ก็ยิงง่ายขึ้นนะเออแค่นั้นแหละแต่ส่วนเรื่อง damage ก็ก็ก็แค่นั้นด้วยเช่นกันนะก็จบไปกับร่าง Metal Cooler Core นั่นเองนะครับผมอ่ะต่อกันในแง่ของ Link Skill นะก็ถือได้ว่าหมอนี่เป็นตัวละครในบ้านแย้ได้โอเคนะเพราะว่ามี Strong Grade แล้วมีทริสมี Big Bad Boss อะไรต่างๆ ก็แนะนำว่าควรจะทำให้เต็มนะ ซึ่งลิงก์น่าเสียดายอย่าง auto เนี่ยก็เป็นลิงก์ที่น่าเสียดายนิดนึงว่าตัวละครที่มันมีดีๆเลยก็แก๊งตัวฟรีแล้วก็ไอ้เจ้า แอล อาร์ ที่ในเซิร์ฟ จี บี เราก็ดันยังไม่ได้ EZA ด้วยก็น่าเสียดายนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ ส่วน lead หรือ cat เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ในขณะนี้นะที่ part สองตัวตู้ใหม่ยังไม่เข้าหมอนี่ยังไม่มี lead สองร้อยเปอร์เซ็นต์ในขณะนี้นะ เพราะว่าอย่างคูลเลอร์ใหม่เนี่ยนำแล้ว มันอาจจะได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์แต่หมอนี่ไม่ติด เพราะว่าหมอนี่ไม่ได้อยู่ใน Transformation Boost ทำให้หมอนี่ไม่ได้ติด lead สองร้อยเปอร์เซ็นต์ในคูลเลอร์ Worldwide ตัวใหม่ ซึ่งถ้าตู้ใหม่มาหมอนี่อาจจะได้ lead สองร้อย ดีๆแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของ cat ก็ถือว่าอยู่ใน cat ที่หยิบไปเล่นได้หมดเลยนะฮะ Giant Form ต่างๆก็หยิบหมอนี่ไปได้เลยนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ในเรื่องของแง่ความสามารถ lead cat อะไรต่างๆแล้วนะฮะก็อธิบายกันไปพอสมควรแล้วนั่นเองไปดูการใช้งานของหมอนี่กันเลยก็แล้วกันนะครับผม เอาละฮะก็มาต่อที่การใช้งานของ Metal Cooler กันเลยก็แล้วกันนะฮะก็ในด่านที่เราเอามาทดสอบก็จะเป็นด่านของ Vegeta Legend เช่นเดิมนะครับเพราะเป็นด่านลองตัวละครที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับก็ตอนนี้มี support อยู่ที่ หนึ่ง ตัวนะหลายคนอาจจะสงสัยว่าไอพี่ครับไอหมอนี่มัน support ให้ไม่ใช่เหรอครับอ่าใช่ครับไอหมอนี่มัน support Transformation Boost นะครับถ้ามันเจอศัตรูหนึ่งตัว ถ้ามันเจอ สอง ตัวถึงจะเป็น Terrify นะซึ่งอย่างที่กล่าวไปข้างต้นแล้วนะว่าไอหมอนี่ไม่ได้มี cat Transformation Boost นะฮะเท่าเท่ากับว่าตอนนี้หมอนี่มี support แค่ตัวเดียวนั่นก็คือเจ้าฟีทองนั่นเองนะครับผมอ่ะ support แบบลิงก์ยังไม่เต็มนะได้ support ไปก็มี defense ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นเท่านั้นเองนะแต่ซึ่งถ้าหมอนี่ได้คู่ลิงก์เด็ดๆอย่างคูลเลอร์นะก็จะได้ Big Bad Boy แล้วก็ Test of Conquest ไปทำให้ defense ตั้งต้นบวกกับ support อยู่ที่ สองแสนหก เลยทีเดียวนะถือว่าเป็น defense ที่สูงมากๆแล้วในยุคนี้นะฮะก็แต่ละตัวเปิดตัวมาตั้งแต่ต้นนะก็ถือว่าพอตัวแล้วนั่นเองนะไม่ได้เปิดมา สี่แสน ห้าแสน ก็โอเคแล้วล่ะอ่ะลุยกันเลยแล้วกันนะฮะก็ defense ประมาณนี้กับ damage แบบกุ้มกลิ่มเนาะอ่ะเปิดมาโดนตีสามครั้งนะซึ่งจะโดนตีก่อนสองครั้งทำให้เราได้เห็นความสามารถตั้งแต่เปิด turn ที่แบบว่าไม่สุดสักเท่าไหร่นะอ่าโดนตีไปสองที Attack Defense เพิ่มขึ้น damage อยู่ที่ห้าล้านเจ็ดสำหรับ support หนึ่งตัวนะโอ้โหใช้ได้เลยทีเดียวแล้วก็เจอกับเบที่เป็นไซแท้แล้วก็ตัวนี้จะมีโอกาส cri ที่สี่สิบพูดขนาดนี้ก็ยังไม่ติดด้วยนะก็มีลด Attack Defense เพิ่มเข้าไปอาติคิตีธรรมดาอ่ะโดนตีสามครั้ง Attack Defense เพิ่มขึ้นแล้วนั่นเองนะก็จะค่อยไปดูแล้วกันว่าในรอบหน้า Defense จากประมาณ สองแสนหกหมื่น ที่มี support หนึ่งตัวพอได้โดนกระทืบไปถึงสามทีเนี่ยจะมี Defense พุ่งขึ้นไปขนาดไหนกันเลยละกันตอนนี้มี damage สิเนาะเอาลิ้นพันเลยทีเดียว damage อยู่ที่ห้าล้าน defense ประมาณ สองแสนหกหมื่น นะรอดูกันว่ามันจะขึ้นไปขนาดไหนอะ ตัวเพื่อนอ่ะเราจะได้เห็นตัวเพื่อนที่แบบเต็มประสิทธิภาพเลยก็ตัวเพื่อนปลดสองทางลิงก์เต็มด้วยก็มี defense อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น สำหรับการไม่มี support นะถ้าเป็นตัวผมก็ น่าจะประมาณ สองแสนสามหมื่น ได้นะก็คือเยอะกว่านี้อีกนิดนึงแหละไม่ได้เยอะอะไรมากมายอ่ะไปดูกันแล้วกันว่าตัวเพื่อนเนี่ยไม่โดนสกิดเนี่ยจะตีแรงเพียงใดก็แล้วกันนะว่ามันจะต่างกับตัวดาวรุ่งเราเพียงใดเนาะแล้วตัวเพื่อนโดนตีประมาณสี่ทีด้วยนะก็ใช้ได้อยู่นะแหมครูเขียวนี่ ชอบจริงๆเลยตั้งแต่ อี ซี เอ มานี่แจ่มโคตรๆเบิ้ลหน่อยไหมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 ใช่คลิปรีวิวครูเขียวนะคลิปรีวิวอ่า damage สามล้านสามนะสำหรับการที่ยังไม่โดนตีแล้วก็ไม่มี support ถือว่าเป็น damage ที่เฉยๆเนาะแต่ว่าว่าไอหมอนี่เมื่อโดนตีแล้วมันก็จะแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะไม่ cri ด้วยแถมเบิ้ลธรรมดาต่างหากแม่น่าเสียดายจริงๆติด cri ที่ตีธรรมดาเหมือนตัวตูเพะเลยนะตัวเพื่อนนะโดนไม้ตายไปก็อ่าแล้วก็ค่อยๆ stack ขึ้นมานะเราก็เลยยังไม่ได้เห็น damage นะเพราะว่ามันดันเบิ้ลเป็นธรรมดาก่อนน่าเสียดายนิดนึงค่อยไปดูที่ตัวเราก็แล้วกันนะนี่มันทีม all star คูลเลอร์จะชัดเลยเราพกแต่คูลเลอร์มาทั้งนั้นเลยนะ <laughs> พอแล้วโอเค ตอนนี้ตัวนี้ก็จะมี support ที่สองตัวนะเอ้ยหนึ่งตัวเพราะไอ้นี่ไม่ได้ sup นะอ่ะ defense ตอนนี้ดีดไปที่ สี่แสนสองหมื่น เลยฮะโดนตีแค่สามทีเท่านั้นก็ถือว่าใช้ได้เลยนะแล้วก็ได้คูลิซ่านะมา support ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยก็ถือว่าใช้ได้เลยนั่นเองนะซึ่งถ้ามันตีตรงนี้ไปปั๊บไอเบก็น่าจะตายแล้วทำให้ ยังไม่ได้เห็นตอนที่สูงสุดที่ ห้าครั้งนั่นเองนะเพราะว่าตัวเราขาดการโจมตีอีกสองครั้งเนาะ damage อยู่ที่หกล้านห้าแล้วนะ support หนึ่งตัวกระโดดสกิดไปสามครั้งเท่านั้นเองถือว่า damage เป็นที่น่าพอใจแล้วนั่นเองนะซึ่งเจอตัวนี้ต้องติด ไม่ติด cri ด้วยนะโอกาส cri ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะยังจะไม่ติด cri อีกอย่างนั้นเหรอมาตัวเพื่อนตอนนี้ก็จะโดนตีแบบครบครันกันเลยทีเดียวนะห้าครั้งโดนดักหน้าซะด้วยมา defense ตัวเพื่อนอยู่ที่ สี่แสนสาม นะโดนตีไปสี่ครั้งถ้าโดนตีอีกครั้งหนึ่ง defense ก็น่าจะเกือบเกือบ ห้าแสน ได้ก็เยอะมากๆแล้วนั่นเองนะมาดู damage ตัวเพื่อนกันดีกว่าว่าสูงสุดที่โดนสกิดห้าครั้งแล้วจะเยอะเพียงใดนะมา จัดมาแบบหน่อๆเลยนะ หนึ่งครั้งสองครั้งก็ตอนนี้ตัวเพื่อนก็จะครบแล้วนะ damage ตัวเพื่อนอยู่ที่เจ็ดล้านสี่นะปลดสองทาง damage ใช้ได้เลยแล้วก็มีโอกาส critical ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะพูดขนาดนี้โอเคติด cri นะฮะถือว่าดูเดือดเลยเห็นไหมว่าถ้าเจอตัวดีหมอนี่ก็จะแข็งแกร่งมากๆเลยและ defense ตอนนี้ก็สูงสุดแล้วมี support หนึ่งตัวนะเดี๋ยวต่อไปไปดูที่ตัวเราบ้างกันแล้วกันนะเฮ้ยจะจะจะเดือดอะไรขนาดนั้นล่ะฮัลโหล โหดจังแต่ละตัวมา รอบนี้ตัวเรานะฮะไม่มี support แล้วนะ defense อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น กับการโดนสกิดไปสามครั้งเท่านั้นเองก็ไม่มี support นั่นแหละมาดู damage กันเลยก็แล้วกันว่าไม่มี support นั้นจะโดนหนักเพียงใดเนาะ มาโดนสกิดก่อนอีกสองครั้งเพื่อทำให้ passive เต็มนะโอเค อ่าดันโดนเป็นไม้ตายด้วยทำให้รอบหน้าเราก็เลยไม่ได้เห็น defense สูงสุดด้วยเพราะว่ามันดันโดนลดเกราะพอดี อ่าแต่ก็โดนตีไม่เข้านะเพราะด้วยความที่ว่ามันชนะทางมาดู damage กันแบบไม่มี support damage อยู่ที่เจ็ดล้านสามนะพอๆกับตัวเพื่อนปลดสองทางเลยนะใช้ได้แล้วนะ damage คือดุดุเลยแหละเรียกว่าดุมากๆแล้วก็อ้าวเฮ้ยตัวเพื่อนยังติดคีเลยแล้วตัวเราเป็นอะไรติดคีกับตีธรรมดาก็อย่างที่บอกนะว่าการเจอตัวดีเนี่ยก็ทำให้โอกาส critical สูงแต่การเดินโพคริมาก็ใช้ได้ด้วยเช่นกันนะไม่จำเป็นที่ว่าเอ้ยเราก็อัดเบิ้ลอะไรไงก็อย่างที่บอกแหละว่าเดินโพได้ตามต้องการเลยมาตัวเพื่อนมี support เหมือนเดิมโดนตีสกิดครบแล้ว defense อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น นะถ้าเป็นตัวเราก็น่าจะ ห้าแสน เลยก็ประมาณนั้นแหละถือว่าใช้ได้เลยนะตอนนี้อยากโดนไม้ตายเพื่อให้มันแบบแปลงร่างสักนิดหนึ่งนะมาดู damage สูงสุดนะมี support ด้วยมันมี support ตาที่เราก็มีไม่ใช่เหรอยิงไม่ตายหน่อยได้ไหมอ่ะ โอเคตัวเพื่อน damage เจ็ดล้านสี่นะตัวพอๆกับดาวลุงเลยเว้ยดาวลุงไม่มี sup นี่แรงกว่าตัวปลดสอง แรงกว่าพอกันเลยนะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อ่าติด cri เบิ้ลไหมไม่เบิ้ลเป็นไม้ตายเลยนะถ้าเบิ้ลสองทีก็จ้าบนะแล้วก็อย่างที่บอกนะว่าน่าเสียดายที่ว่าไม้ตายไม่เพิ่ม defense นะทำให้ defense มันก็จะทรงตัวแบบนี้ไปตลอดเลยนั่นเองนะตอนนี้ขอโดนไม้ตายสักนิดนึงได้ไหมอ่ะอยากโดนไม้ตายอ่ะเเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ใช่คลิปเองไม่ใช่คลิปเองนะถึงถึงจะอวยตอนต้นเอ้ยไม่ใช่คลิปเองฮัลโหลที่ตอนรีวิวมันเนี่ยมันไม่เห็นจะเบิ้ลสามทีให้ดูแบบนี้มั่งเลยแล้วอย่างนี้โดนไม้ตายก็ไม่เจ็บดิเนี่ยมันเป็นซะแบบนี้แทนที่จะโดนไม้ตายแล้วก็เจ็บแบบจุกๆหนักๆไปเลยจะได้ไปดู damage ในร่างแปลง Metal Cooler Core ด้วยนะดูมันดิ ดูมันทำแหมไม่ใช่คลิปมันนี่มันเอาทุกดอกเลยเว้ยเฮ้ย แหมแหมแหมมาต่อที่ตัวเรานะตอนนี้ตัวเราก็ได้ support หนึ่งตัวนะ defense ก็จะ สามแสนหนึ่ง นะอาจจะสงสัยว่า defense มันแต่ไม่จะ defense เยอะตรงไหนเลยอะดาวลุงอะไรวะเนี่ย defense น้อยตัวปลดสองแน่นอนนะเมื่อกี้มันโดนไม้ตายลดเกราะเว้ยเพราะฉะนั้นรอบหน้าเราถึงจะได้เห็นประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะตอนนี้เราก็มาดูเรื่อง damage ก่อนก็แล้วกันนะว่า damage จะพุ่งพรวดไปขนาดไหนจากการมี support นะ แล้วก็ถ้าสังเกตให้เห็นไหมว่าเมื่อหมอนี่โดนโจมตีแล้วพอ turn ถัดมา มันก็จะรีเลือดด้วยเองนะ damage แปดล้านสองนะถือว่า damage โคตรน่าประทับใจเลยนั่นเองนะถือว่า damage ดีมากๆเลยนะแปดล้านแล้วก็ติด cri ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะตัวเรานี่ไม่เอาอะไรสักอย่างเลยมาทีนี้ก็ไม่มี support ที่ตัวเพื่อนปลดสองทางนะเท่ากับว่าเราได้ดูแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะตัวเพื่อนไม่มี support defense อยู่ที่ สี่แสนสองพัน นะถ้าเป็นตัวผมก็ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น ได้นะ defense ก็จะเยอะกว่าตัวเพื่อนเพราะว่าผมปลดเยอะกว่าแค่นั้นแหละมาไม่มี support ตัวเพื่อนสองทางจะเหลือเท่าไหร่กันเชียวนะตอนนี้ถ้าโดนไม้ตายสักหน่อยก็ดีนะรอบหน้าจะเอ่อจะได้แปลงร่างเป็น Metal Cooler Core ด้วยนะ damage เหลือหกล้านนะไม่มี support นะสำหรับตัวละครปลดสองก็ถ้าเป็นตัวผมก็ประมาณเจ็ดล้านนะก็ถือว่า damage ก็ยังน่าประทับใจนะถือว่า damage อยู่ในเกณฑ์โอเคแล้วนะติด cri ด้วยมะมีโอกาส cri ที่สูงมาให้โดนโดนโดนไม้ตายหน่อยโดนโดนโดนสักหน่อยได้ไหมรอบรอบหน้าจะจะจะได้แปลงร่างอะ ไอหมอนี่นะต่อไม่ใช่คลิปมันนะแต่มันก็จะแย่งซีนเขาให้หมดนะตอนเป็นคลิปมันเองมันไม่มันไม่ทำตัวดีขนาดนี้เลยไม้ตายหน่อยดิไม้ตาย ขอสักหน่อยได้ไหมจะได้แปลงร่างเป็น Metal Cooler Core สักหน่อยดิสักนิดนึงนะเนี่ยตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงเนี้ยแรงๆเลยครึ่งนึงนะมาเร็วๆ พูดขนาดนี้แล้วดูซิว่าจะโดนไม้ตายไหมเบเบลูกเอ้ยเบไม่เอาอะไรเลยเหรอลูกแม่ถ้ายิงไม่ตายจะได้เห็น Metal Cooler Core สักหน่อยมาเราก็มาดูที่ตัวเราแบบเต็มประสิทธิภาพกันเลยกันแล้วกันนะก็ defense ห้าแสนนะฮะถ้าได้ sup ถ้าไม่ได้ sup ก็อย่างที่บอกว่า สี่แสนกว่าๆเท่านั้นเองนะมา defense มาดู damage ตัวเราต่อนะแล้วก็จริงๆก็เห็นแล้วแหละว่า damage มันก็เป็นที่น่าประทับใจแล้วนะว่าแปดล้านมี support มี support ก็ห้าล้านนะไอ้ห้าแสน ห้าล้านเยอะไปใครจะไปตีเข้าห้าล้าน แต่ก็ต้องบอกก่อนด้วยว่าตอนนี้ lead ของมันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนั่นเองนะซึ่งถ้า lead สองร้อยมามันก็น่าจะ defense ห้าแสนไปเลยแบบการันตีแล้วก็ damage ประมาณแปดล้านเลยนั่นแหละด้วยความที่ว่าตอนนี้มัน lead แค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็เลยอาจจะไม่ได้เวอร์วังอะไรขนาดนั้นเนาะเบิ้ลไม้ตายสองครั้งนะการเบิ้ลก็จะทำให้มันตีแรงขึ้นมาด้วยเพราะว่าการเบิ้ลนะมัน Raise Attack นั่นเองนะก็น่าเสียดายเนาะถ้ามัน Raise Defense มาด้วยมันก็จะดูแบบแข็งแกร่งสุดๆกันไปเลยทีเดียวนะไม้ตายสักหน่อยไหมลูกฮัลโหลขอขอไม้ตายสักดอกสินะนะไม่ยิงสักทีเลยเว้ยเฮ้ย มาก็คูลเลอร์เหลืองนะก็เป็นตัว EZA ที่ตอนนี้ก็น่าเสียดายนะว่ามันก็สู้ตัวเขียวไปไม่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะมาตรงนี้นี่ถ้าโดนไม้ตายเบก็จะได้เห็นเลยว่าสูงสุดของไอ้หมอนี่นั้นเป็นเยี่ยงไรนะมาอาจจะได้ดูเป็นรอบสุดท้ายแล้วเราน่าจะต้องไปหาทางให้แปลงร่างเป็น Metal Cooler Core แล้วอัดแยกมาเสริมให้ทีอีกดอกหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมมา defense ก็อย่างที่เห็นแล้วก็เกือบเกือบห้าล้านไอ้ห้าแสนเราติดห้าล้านอะไรไม้ตายหน่อยไหมเบเบไม้ตายสักดอกสิจะได้เห็นว่า defense ประมาณนี้โดนไม้ตายเบเท่าไหร่นั่นเองนะมาขอแบบจัดหนักจัดเต็มสักนิดหนึ่งนะเบเบลูกรักได้ไหมอะ เบิ้ลด้วยเบิ้ลไม้ตายนะ damage ก็แรงขึ้นเรื่อยๆนะแต่ก็อย่างที่ผมย้ำไปเมื่อกี้นั่นแหละว่าเสียดายที่ว่าไม่เพิ่ม defense นะถ้าเพิ่ม defense มันจะเก่งโคตรๆเลย ติด cri สองทีนะเพราะเจอตัวดีนะแต่ถ้าไปเจอตัวร้ายตรงนี้ก็จะลดลงไปสักหน่อยหนึ่งนั่นเองนะโดนไม้ตายด้วยตามที่เราคาดหวังกันเลยนะ damage อยู่ที่ ห้าแสนห้านะฮะก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่น่าเสียดายนิดนึงนะก็อย่างที่บอกไปว่าไม้ตายมันก็ยัง จุกอยู่นั่นเองนะครับผมในการโดนไม้ตายเพราะว่า defense สูงไปมันก็ยังโดน damage หนักนั่นเองนะเปิดหน้าตามันเอาไว้ก่อนก็แล้วกันเนาะเราจะได้กะกันนิดนึงว่ามาคุยกันนิดนึงก่อนที่เราจะไปดูเรื่อง Metal Cooler Core กันแล้วกันนะก็ถือว่า defense อยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะแต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะโดนไม้ตายพวกด่านยากๆอย่างเบเลเจนหรือ Red Zone อะไรต่างๆได้นั่นเองนะฮะแล้วก็น่าเสียดายนิดนึงแล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวผมไปหาทางให้กลายเป็น Metal Cooler Core สักแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม โอเค รอบหน้าเราก็น่าจะ แปลงร่างเป็น Metal Cooler Core สักทีนะฮะก็หลังจากที่หาโอกาสให้มันแปลงร่างได้สักทีนะจะได้รีวิวในร่างนี้กันด้วยนะเราจะได้แบบจัดหนักจัดเต็มแล้วก็ครบครันทุกอย่างกันไปเลยนะฮะก็ Metal Cooler Core ก็ยิงไม้ตายได้ง่ายขึ้นนะฮะด้วยความที่ว่ามี passive skill คีบวกสองนะโดยทีมที่ผมหยิบมาตอนนี้ก็จะเป็นเอ่อคีสี่กับคีสามนะทำให้ตอนนี้มันก็เลยมีเกินมาหนึ่งนะซึ่งจริงๆก็ผมมาสองนะส่งผลให้เก็บแค่สี่บอลก็ยิงไม้ตายได้เลยนั่นเองนะถือว่าอัปเกรดมาได้พอจะใช้ได้นะเพราะยิงมันยิงไม้ตายง่ายขึ้นเท่านั้นแหละแล้วก็เป็น damage ฟรีนั่นเองนะมา ดูกันว่า damage จะเวอร์วังอลังการขนาดไหนนะอย่างที่บอกนะว่า damage มันก็สองล้านนั่นเองนะที่มันไม่แรงก็เพราะว่า passive มันไม่ได้มี attack defense มาให้ทำให้ถึงแม้ว่าจะเป็น massive อะไรต่างๆมันก็ไม่ได้ตีแรงเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นนั่นเองนะแถมยังเสียเวลาในด่านยาวด้วยถ้าไม่ติด cri นะเพราะว่า damage แบบนี้เรียกได้ว่าเบาเป็นตดกันเลยทีเดียวนะยิ่งใน เอส บี อาร์ อะไรต่างๆเองก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นเองแต่ข้อดีก็คือตรงนี้ฮะมันคือ damage ฟรีและเป็นอมตะนั่นเองนะก็สอง turn เลยนะถือว่าเราปลอดภัยไปตั้งสอง turn ฟรีๆเลยนั่นเองโอ้โหสุดยอดไปเลยแต่ทำ damage เบาเป็นตดเนี่ยนะ <laughs> ก็รวมๆก็ยังถือว่าร่างแปลงร่างยักษ์ของไอ้พวกนี้ก็ยังห่วยอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะส่วนใหญ่แล้วร่างแปลงของไอ้พวกตัวขยายร่างไม่ว่าจะเป็นร่างลิงหรืออะไรต่างๆที่มันขยายตัวเนี่ยส่วนโดยรวมแล้วก็ยังอยู่ในเกณฑ์ว่าห่วยกันหมดนั่นเองนะถือว่าแย่แย่ทุกตัวเลยอ่ะถือว่าไม่ต้องรวมก็ได้นะเอาจริงๆรวมมาบางทีแม่งก็เสียเวลายิ่งใน เอส บี อาร์ อะไรต่างๆบางทำก็ไม่ได้ทำ damage เวอร์วังอะไรขนาดนั้นกด item ไปล่างก่อนรวมยังจะดีสักกว่าอีกเพราะฉะนั้นก็ เออถ้าใครเป็นสาย no item แล้วกันก็อันนี้ก็อาจจะดีนิดนึงนะหรือว่าในบางจังหวะก็อาจจะดีใน red zone ว่าเออเราปลอดภัยขึ้นเออได้เวลาพักหายใจสักนิดนึงอะไรอย่างนี้เนาะแต่พอคืนล่างมาปุ๊บก็ตายไปเลยเองนะแล้วก็อีกข้อเสียหนึ่งก็คือมันทำให้เปลืองผลของ item ด้วยนั่นเองนะไอ้พวกวิสเวิร์ดอะไรอย่างเงี้ยก็จะหายไปหลังจากที่มันแปลงร่างไปแล้วด้วยนั่นเองเพราะมันกิน turn จากพวกนี้ด้วยนะมันนับจากตรงนี้ด้วยนั่นเองนะแล้วก็ผลจากการ stun หรือลด attack damage ก็หายไปด้วยเช่นกันนะถือว่าก็ยังเป็นข้อเสียที่น่ารำคาญอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะแถมแปลงร่างบ่อยซะขนาดนี้อ่ะงั้นเราไปกันยาวๆเลยเอาจนกว่ามันจะคืนร่างแล้วเราจะได้ไปเปิดหน้าตาคูลเลอร์กันเนาะแหม ก็อีกหนึ่งข้อดีเนาะก็อาจจะได้แปลงร่างนานขึ้นกว่าเดิมนะนับเป็นข้อดีไหมเนี่ยแหมใครชอบเรื่องแปลงร่างใหญ่ไม่แปลงร่างใหญ่อะไรยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะว่าชอบไม่ชอบยังไงและอยากให้มันปรับปรุงอะไรยังไงก็เสนอเข้ามาได้นะถึงแม้ว่าเกมมันจะไม่ได้ปรับปรุงอะไรให้เราแล้วก็ตามแต่ว่า มันก็เป็นการออกความเห็นนะถือว่าเป็นการออกความคิดเห็นนะทุกคนก็จัดหนักจัดเต็มกันมาได้ในในช่องคอมเมนต์กันได้เลยนะก็เบิ้ล damage ไปก็ทำให้มี damage สูงขึ้นจากสองล้านสองเป็นสองล้านหกเลยนะโห damage นี้เวอร์วังอลังการเลยนะซึ่งถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าใครเล่นสายเบิ้ลนำมาอย่างเงี้ยเพราะว่าหวังผลในร่างก่อนรวมไอ้ร่างนี้ก็จะไม่ได้มีโอกาส cri อะไรเยอะหรือใครเน้น cri มาก็ไม่ใช่ว่าโอกาส cri มันจะติดง่ายๆในร่างนี้ด้วยเพราะ damage มันเบาเป็นตดนั่นเองนะ damage มันแบบ ขี้มดมากดูมันดีสองล้านเองอ่ะก็คืนร่างกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะก็สำหรับ Metal Cooler แล้วนั้นเพื่อนๆใช้แล้วถูกใจหรือไม่ถูกใจยังไงก็อย่าลืมอัดกันเข้ามาที่ในช่องคอมเมนต์กันได้เลยเหมือนเดิมกันนั่นเองนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ก่อนจากกันไปเราก็ต้องให้คะแนนก่อนนะเกือบแล้วนะก็สำหรับคะแนนสำหรับ Metal Cooler EZA นั้นถ้าเต็มสิบคะแนนผมก็ให้ไปเลยที่ เจ็ดจุดห้า กันแล้วกันนะถือว่าให้เยอะกว่าโกเมกนะเพราะอย่างที่บอกว่าผมชอบมากกว่าโกเมกนั่นเองนะครับเพราะว่าโกเมกมันมีเรื่องในความช้านู่นนี่นั่นกว่าจะแปลงร่างแปลงร่างแล้วก็ยังมีข้อเสียเล็กๆน้อยๆกว่าจะอึดกว่าจะอะไรคูลเลอร์เนี่ยแค่โดนตีห้าทีเท่านั้นเองนะซึ่งก็อย่างที่บอกว่าตัวละครขนาดนี้มันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะซึ่งข้อดีก็อย่างที่บอกว่าเป็นตัวละครที่ใช้งานง่ายเกมสั้นเกมยาว เอส บี อาร์ อะไรต่างๆใช้ได้ดีมากๆเลยส่วนในด้านเกมยาวก็อาจจะไม่ได้เวอร์วังเก่งกาจอะไรขนาดนั้นเพราะอย่างที่เห็นแล้วว่ามันก็ไม่ได้ทนมือทนเท้าเบจิต้า Legend ได้หรือไปทนเท้าใน red zone อะไรได้เวอร์วังขนาดนั้นเพราะถึง defense มันจะเยอะขนาดนั้นก็ยังโดนเจ็บอยู่นั่นเองนะน่าเสียดายที่ว่าไม้ตายเขาดันไม่ raise defense ด้วยนั่นเองนะก็ข้อดีข้อเสียก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับความชอบใจของผมนะเพื่อนใช้แล้วถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็อย่าลืมที่ช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับผมย้ำกันทุกรอบเลย <laughs> ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันในคลิปนี้ด้วยนะฮะก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับผมส่วนตอนนี้ก็สวัสดีครับ